ดีค่ะวันนี้พบกับใบบุญอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกแล้ว
แขกรับเชิญมาทำอะไร
มาทำกระทง คลิปนั้นก็มีคลิปทำกระทงเหมือนกันนะคะ แต่ครั้งนี้เป็น ทำมาจากอันนี้นะคะ
ทำมาจากอะไรทำมาจากอันนี้นะ ทำมาจากกล้วยใช่ไหมวัสดุธรรมชาติ แมนบอ
<laughs>
แต่มันมีไอ้นั่นน่ะมันมีอะไรเนี่ยน่ะมันที่จริง ไม้จิ้มฟันน่ะ
มันติดไม่อยู่
อุปกรณ์มีอะไรมั่ง
มีต้นกล้วย มีใบอะไร
ก็ใบกล้วยไง ใบตอง
ใบตอง แล้วก็มีดอกไม้พวกนี้นะคะ แล้วก็มีเชือกอะไรก็ไม่รู้
เชือก
แล้วก็ มี
อันนี้วัดเป็น
ตะ ป
ตะปู
ู เข็ม
เข็มดอกเล็กๆเป็นวัสดุที่ไม่แนะนำ แต่ ด้วย
รู้อะไรไหมคะคุณแม่
เวลาที่จำกัด ใช่ไหม
คุณแม่เริ่มก่อนแล้ว นี่นะคะแขกรับเชิญก็คือคุณแม่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทำดีๆนะคะ อย่าให้เละนะคะ
ไหนของใบบุญน่ะทำอะไร
ยังไม่ได้ทำเลย ฟังด้วยนะคะเพราะว่ามันแหลมมาก
กระทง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 
<laughs> ทงทงทงไปถึงไหนแล้วไปถึงนู่น
เป็นบอล่ะเป็นบอล่ะ
ตายแล้ว มันออกก็ได้มันออกก็ได้ ไม่ได้มันไม่ได้อะแม่ ต้องจับตรงปลายตรงนี้นะ ต้อง เวลาทำเวลาจะหยิบนะคะต้องจับตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันแหลม ทำอะไรดีคะคุณแม่
แม่ยังจะฝีมือหลาย
เต็มเลยมีเยอะมาก
งาม
เจ็บ อะไร ตัดอย่าพลาดนะ ทำเป็นอยู่แล้วหรือเปล่า
กระทงสักหลังเลยของแม่
แบบ
คือบ่เอากอเตยไปลอยเอาโลด มันเป็นพุ่มอยู่อะ เราน่าจะตัดเอากอเตยไปลอยเลยมาทำให้เหนื่อยทำไม
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันไม่สวยค่ะ ต้องเอานี้พับกัน ก็ดีเสียบลงไป จังสี
จังสี่บอก แล้วมันจะเป็นกระทงอะไรของใบบุญนะ แบบที่ใบบุญจินตนาการไว้
แม่อย่าพูดมันน่าจะเป็นก้อนๆขี้
อ๋อ
ออกไป
ให้พ่อถามนะมันจะเป็นอหย่างนะ
ไปกะเฮ็ดยากผู้ชายก็สิเป็นนี่ยังได้บ่ มันก็ต้องเป็นตัว
เอาเป็นหยัง เนาะ
ก็มันเฮ็ดบ่ได้
เขาเรียกว่ามันจะเป็นกระเทย
บอม มันสิเป็นก้อนๆอหย่างกับบ่ฮู้
เว้ย
แม่จ้า มันสิเป็นอิหยัง
แต่แม่ค่อยบอกไปบุญ เดี๋ยวจะเป็นที่มาเริ่มไอซาจินาชิแกเตอร์ อุ้ยแผ่นนี้ขึ้นไงปวดไงเหลือปวดพ่อบักโม่บักแตงแท้ ขึ้นไงลีหลวงปวดพ่อบักโม่บักแตงแท้เนาะ
มีลูกผู้เดียวก็ บ้าๆบอมๆ
กระทงสายบ้องแต่แม่นบ่
ว่าแมนเป็นกระทงสายกระทง
แหม กระทงบ้องบ้องบังบังกระทง่
ไม่ใช
เอาแล้วเป็นกระทงอะไร
กระทงหัวผี กระทงผีไง เพราะว่ามันจะได้หน้าตาเหมือนผี
อ่า
ไปว่าจะทำกระทงผี <laughs> อย่ามัวแต่เล่นหัวใจน้ำเอ้ย นี่จะจัดคอนเสิร์ตหรือว่าจะทำกระทงกันเนี่ย ให้ทายแขกรับเชิญคือใครก็คือแม่ คือเป็นแม่ยิงจีจ้า ใช่ เดี๋ยวก่อน มันเหมือนกระทงไหมอะ ถ้าไม่เหมือนนี่โอ้โห
ลูกนั้นมั่วๆเลยกระทงใบบวม แม่นบ่ กระทงใบบวมค่ะ
กระทงใบบุญจ้ะ
พ่อว่ามันน่าจะเป็นกระทงใบบวมแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็มันบ้องบ้อง
มันบวม
มันบ้องบ้อง
ไม่ใช่กระทงใบบัวมันก็ต้องเป็นบวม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 
ใช่เหรอ
ใช่
พ่อว่ามันจะออกแนวบ้องบ้องอ่ะ ใช่ไหม
กระทงมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เหรอ กระทงบ้องบ้องของใบบุญ
วิ แมนมาเนาะแมนมาเนาะเจ้ากับนายแว่นเลย
ภายในเวียน
กับนายแว่นโมเมนต์กับนายแว่น
พ่อว่าได้ไปหาตองไม้แท้เนี่ยมันได้ตองฉีกหมดละ
ว้ายมันขาดตกลง ทำไมมันดูไม่ง่ายสำหรับพวกใครเลยนะ มันจะง่ายสำหรับ เฮ้ย เอานี่ แม่
เดี๋ยว
Thank you แม่บ่แล้วง่ายหรอกเพราะว่ามันต้องเติมสีสันสวยงามสีสันสวยงามเยอะๆ สมไม่แล้วไงโอ้ ก็ยากรอแล้ว
ป้าเขาไปลอย
ยังบ่ใส่ ไปร้อยพ่อใบบุญ
กระทงแม่เสร็จแล้วกระทงแม่มันเป็นอย่างนั้น
วินเทจ
บอ กระทง แนวอ่างบัว
อ๋อกระทงอ่างบัว
แม่ มาแมนบินเฉดเดี๋ยวแม่เป็นกระทงแนวอ่างบัว เพราะว่ามันอยู่สวนอ่างบัวโอเคบ่ ตั้งชื่อว่าอ่างขอกังไก่หน่อย
ไหนของใบบุญน่ะของใบบุญไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงแค่นี้แหละ ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่หรอก แต่แม่เยอะ แม่เยอะแม่เยอะแม่ เยอะ
สิเลี้ยวบ่มื้อนี้
บอแล้วถึงคำว่าใจแล้วดีแล้ว มาน่าจะถึงคำเนี่ย ถ้าจนถึงคำพอก็แมวง่วงนอนพอดี หัวเราะให้เนี่ย
สิเฮ็ดแบบใดอีกบัดนี้จีบกันหา
แก
พ่อรอเบิ่งไอ้กระทงใบบุญน่ะ
กระทงใบตองมา
โอ้ยมันมาเสร็จง่ายอะค่ะ ถึงคำนี่แหละค่ะ ตรงนี้ไปตรงตัดเนี่ยบอกนะ ง่าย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 ครูเคยสอนมา มานี่ สอนไร ต้องทำรีบ รีบดี ทำแบบ อี อี อี
ระวังระวัง โอ้ระวังนิ้วลูกระวังระวัง
อี
พ่อว่าไอ้ตรงนี้ให้แม่มาทำให้ดีไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวให้แม่มาพับให้โอเคไหม
ไม่รู้ ต้องการแบบ แม่ปวดช่วยไปพูดเด้อ เข้าใจ แล้วว้าว สวยกระลิงกิงกองมาล่างกองเกงมาลำเล็มมาตะลองบอกแบงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ แล้วก็จะเป็นตรงขอบขอบมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนแม่นี่แหละตรงขอบขอบตรงเนี้ย มา
สิไปตั้งได้ติมันคาตีบบ่เนาะ
<laughs> จริงเลย
คือไว้แต่เฮ็ดอะ
แมน
เอาเน็บอีกมันสิหลุด
เป็นอย่างอ่ะ ไม่เป็นไร เหมือนคุณครู เพราะว่าแม่ ปลาทำไมถึงกินได้ เพราะว่ามันทำจากข้าวโพดหรืออ้อย <laughs> แม่จับตรงนี้อย่าจับตรงนี้ แม่ระวังด้วย มันหมุนได้ด้วย
เน็บ ใบบุญ
ฮะ
แต่ครูสอนนี่มันจำไว้แท้เนาะ
ช่วยแนะนำหน่อยขั้นตอนการทำกระทงใบบุญได้แนวคิดมาจากไหน ฮะ
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนครูพาทำกระทง
เอาเน็บเน็บ
อุ้ย เลดเล
เสร็จยัง
่วูช็อกโกแลต
เสร็จยัง
มันมีไอติมอะไรออกมาหรือเปล่า บายใจ
เอา ดอกไม้ใส่ ใบบุญ
มาต้องตัดอีกตรงนี้นี่มันตั้งบ่ได้
เอาออกมากินข้าวมา เดี๋ยวตัดภาพ
ตากล้อง ตากล้อง ตากล้อง
อะไร
ตากล้องคือใครเนาะ
ให้ไปป่านี่ก็เลย
พ่อ
มาเอิ่นคือ ตากล้องตากล้อง
ตากล้องคือใคร พ่อนี่เอง ให้ทายตากล้องคือใคร
เขาเอิ่นตากล้องหรือเขาไม่เรียกช่างภาพเดี๋ยว
ไม่ใช่คนอื่นเขาก็เรียกว่าตากล้อง
เรียบร้อยแล้วยัง
ไม่ ยังไม่มีดอกไม้อีก
เบิดแล้ว
แม่ขอดอกไม้แม่หน่อยแม่มีเยอะ
ต คนละแนวแน่นั่นจ้ะ
ใบบุญน่ะอยากเอาวันนั้นของแม่
อืม น่ะ
กระทงของใบบุญ
มันจะเอาแบบ
ของใบบุญคืองามแต่
มันอยากเอาที่ตักมาปักแล้วว่ามีที่ตัก
ที่ไปเชื่อแค่อย่างนั้นมาเข้ากัน
ไม่
เอาเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
ยัง ต้องมัดด้วยมีมัดด้วย โอ้โอ้โอ้ ขอเข็มหน่อยจะเอามาปักตรงนี้ มันจะเอาเชือกมาผูกมันจะได้ดูสวยงาม แล้วก็ มัดเป็นรูปโบ เหมือนแม่ อยากเห็นแบบนี้เหมือนแม่มันจะได้สวยๆ
ปีที่แล้วว่าได้ร้อยเจ็ด ใครไม่ได้ลอยกระทง ว่าจังไหน
ผูก
ว่าผู้ใดไปลอยกระทง
ผูกเชือกให้หน่อย ต้องผูกต้องผูก
ที่ภูเก็ตจัง
อยากผู
ก็เข้ากัน
กอยากผูก
อ้าวเย็นนี้จะไปลอยกระทงที่ไหน
ที่ วัดป่าเชียง
อ้าวไปไกลแท้
วัดป่าเชียงราย
ไม่ใช่ ไปที่ บึงที่บึงดอกบัว
บึงบาลเพชร
บึงสระ บึงสระบัว
บึงบาลเพชร
โอ้ไปไกลจัง
เออเอามานะ
กระทงสวยๆ